ท่านนะคะเป็นถึงรองผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนเลยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและนะคะปัจจุบันนะคะท่านอายุ64ย่าง65แล้วจ้ะ และไม่เคยเป็นออนไลน์มาก่อนเลยสักนิดเดียวเลยค่ะ แต่ท่านนะคะเข้ามาในธุรกิจนี้น่าจะประมาณ3เดือนค่ะแต่นะคะ เข้ามาจริงๆแล้วก็ขึ้นมาสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็น Grand Dealer เรียบร้อยแล้วค่ะและท่านทำยังไงเพราะว่าท่านไม่มีพื้นฐานในการทำธุรกิจออนไลน์มาก่อนเลยแต่ประสบความสำเร็จรู้ไหมคะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยท่านขึ้นตำแหน่งเป็น Grand Dealer ได้อย่างไรทุกคนพร้อมกันหรือยังคะช่วยกันแคปหน้าจอตามเพื่อนๆกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะเราจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าบอสของเรานะคะก็จะใกล้เข้ามาละ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ MC น้ำหวานนะจ๊ะจะขอส่งไมค์ให้กับผู้หญิงท่านนี้จ้ะ พร้อมกันหรือยังจ๊ะพร้อมกันหรือยังจ๊ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดหัวใจรัวๆให้กับผู้หญิงนะคะ ที่มีอายุ64ถึงย่าง65นะคะผู้หญิงท่านนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋ากดกันเข้ามาเลยจ้ะ MC จะขออนุญาตส่งไมค์นี้ให้กับรองติ๊กของเราเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ MC คนสวย สวัสดีทุกๆท่านนะคะ พี่ติ๊กนะคะ ไม่ทราบว่าสัญญาณชัดเจนไหมนะคะ ขอหมายเลขหนึ่งตั้งนิดนะคะ จะได้ตรวจสอบว่าสัญญาณชัดเจน จะได้พูดคุยให้เข้าใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สักครู่ได้ฟังพี่โดม พี่เหมียว แล้วก็พี่ ไข่มุกไปแล้วนะคะ ซึ่งทั้งสามท่านนะคะ ก็ได้พูดให้เห็นถึงว่าดิไอคอนของเรานะคะ เป็นพื้นที่ที่ดินดำน้ำชุ่มจริงๆ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์สำหรับให้ทุกเพศทุกวัยไม่เกี่ยงพื้นฐานชีวิต ถ้าตั้งใจคิดจริงทำจริงสู้ชีวิตจริงๆ ทุกคนสำเร็จได้นะคะสำหรับโค้ชพี่ติ๊กเองนะคะ ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่ติ๊กนะคะ เพราะ 64 แล้ว เป็นข้าราชการเกษียณมานะคะ พอเกษียณมาเงินเดือนก็ลดนะเราหายไปครึ่งหนึ่งทำไมเราจะต้องลดคุณภาพชีวิต เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่อย่าง ไม่สบายเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยหาอะไรจะทำแต่ไม่รู้จะหาอะไรทำด้วยเราไม่มีพื้นฐานอะไร เป็นข้าราชการครูมานานนาน 40 ปี เกษียณมาก็แค่นั้นนะคะ แต่เมื่อมาเรียนออนไลน์คอร์ส 98 บาท ยังอิจฉาพี่โดม อิจฉาพี่เหมียวนะคะ ที่ได้ไปเจอกับบิ๊กบอสพอบอสสวย เจอกับโค้ชหญิง แต่พี่ติ๊กไม่เจอใครเลยค่ะคำว่าไม่เจอใครเลยก็คือ เรามาเรียนรู้ออนไลน์แล้วเราก็มาเรียนรู้กับโค้ชพี่ๆนะคะแต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าที่นี่มันคือครอบครัวที่ใหญ่จริงๆขอให้ทุกท่านได้มั่นใจนะคะว่าไม่ว่าเราจะไปเจอโค้ชพี่เลี้ยงคนไหน นะคะจะเจอหรือไม่เจอเราเติบโตได้เพราะเครื่องมือของที่นี่นั้นสุดยอดมากๆท่านลองหลับตานึกดูนะคะว่าโค้ชพี่ติ๊กอายุ64นะคะแล้วก็มาตั้งทีมนะคะภายในเวลาไม่เท่าไหร่โค้ชพี่ติ๊ก ยังไม่เก่งในเรื่องของยิง ad โฆษณาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยในที่จะเป็นออนไลน์เราใช้วิธียิงแอบค่ะยิงแอบเลยยิงแอบก็คือ on ground เราล็อกเป้าหมายล็อกพิกัดแล้วก็ยิง แบบเราล่าปลาวาฬนะคะ เหมือนที่บอสสวยท่านบอกเพราะอะไรคะระหว่างที่เรารอที่จะให้รู้เราที่จะพร้อมความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงเหมือนที่บอสพอมว่านะคะพยายามฟัง SoundCloud นะคะพยายามหาวิธีคิดที่เราจะเติบโตไปได้ระหว่างที่เราเรียนรู้แต่เราต้องการเรียนรวยด้วย พี่ก็เลยใช้วิธี on ground ยิงแอบนะคะยิงแอบได้สมาชิกในทีมมา รวมตอนนี้ก็ เป็น dealer รวมทั้งพี่12คนเป็นซูเปอร์2เป็นดิสอีกหลายๆท่านนะคะ ที่เราประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ได้นะคะขึ้นตำแหน่ง Grand แบบงงงงงงเลยนะคะบอสพรต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่แซงทักษะเพราะเรายังไม่ค่อยรู้อะไรแต่เราไม่กลัวนะคะเพราะเรามีพี่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นบอสเป็นโค้ชที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะเราเรียนรู้ได้ไม่เกี่ยงวัยเลยไม่เกี่ยงเพศขอให้มีกำลังใจมีตั้งใจจริงนะคะพี่ติ๊กมาตั้งทีมยิง ad ให้กับกลุ่มนะคะลองนึกดูว่าเรามาตั้งทีมกันโค้ชต้องเรียกเราว่าสี่กุมารีนะคะอายุรวมแล้ว เกินกรุงสุโขทัยนะคะเกือบถึงกรุงสุโขทัยนะคะ ถึงอยุธยาแล้วแต่ถ้ารวมทีมที่ทั้งหมดนะคะมันจะเลยกรุงสุโขทัยแล้วเป็นข้าราชการแล้วก็เกษียณกันมาเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่เราสู้ชีวิตเราอยากจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆหลานๆกับเพื่อนวัยเกษียณด้วยกันที่เขาบอกเราว่าจะบ้าเหรอไปทำออนไลน์จะบ้าเหรอ แกจะตายแล้วมันเป็นโลกของเด็กๆแต่ไอ้คนบ้านี่แหละค่ะที่มันจะทำให้คนที่ไม่บ้าได้เห็นว่ามันทำได้จริง มันทำได้จริงๆนะคะขอยืนยันให้อย่างมั่นใจเลยว่าเรานะคะไม่รู้ไม่เป็นไรขอให้เอาใจเอาความตั้งใจเอาความอุตสาหะความพยายามมา พี่มั่นใจนะคะมั่นใจในโค้ชของเรามั่นใจในบอสของเราที่เขาบอกว่าไม่ปล่อยมือเขาไม่ปล่อยมือจริงๆนะคะ ไม่ปล่อยมือจริงๆแล้วพี่ได้มาลงขันยิง ad ยิงได้มั่งไม่ได้มั่งเราก็ตื่นเต้นกันทุกวันเหมือนกับมีไฟเหมือนกับถูกหวยพอยิงได้หนึ่งคนวู้ปิดได้98 บาทปรบมือกันเกลียวกราวนะคะมันเป็นชีวิตที่อิสระมันเป็นชีวิตที่ทำให้เรามีพลังไฟมีพลังชีวิตอยากให้ทุกคนมีโอกาสตื่นเต้นในชีวิตนะคะอยากให้ทุกคนได้มีพลังใจในการสร้างชีวิตสู้ชีวิตเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนอย่าท้ออย่าถอยนะคะท้อแท้ไม่มีท้อเทียมก็ไม่ต้องมีเพราะอะไรมันมีแต่ล้มเหลว จากการไม่ลงมือทำนะคะคือการล้มเลิกไปเสียก่อน ทำอดทนอุตสาหะ น้องๆที่เป็น dealer น้องๆที่เป็นซูเปอร์น้องๆที่เป็นดีที่เข้ามาอย่าท้อนะคะมันเป็นธุรกิจชั่วชีวิตของเรามันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของการเริ่มต้นเรายังไม่รู้เรายังเข้าใจไม่หมดทำให้เราทำได้ไม่มากแต่เมื่อไหร่ที่เราคิดว่านี่คือชีวิตนี่คืออาชีพสุดท้ายของเราที่เราจะสร้างให้มันปลอดภัยกับเราเองเราจะลงมือทำอีกแบบนะคะเราจะลงมือทำอีกสุดชีวิต เดือนกรกฎานี้เหลืออีกไม่กี่รุ่นเหลืออีกไม่กี่วันแต่คำว่าเหลือไม่อีกกี่เหลืออีกเท่าไหร่เนี้ยมันจะยิ่งเติมพลังให้เรายิ่งกลัวต้องเอาความกลัวนั้นมาทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะคะอย่าท้อสู้กับมันเพราะศักยภาพของเราเรายังปล่อยมันออกมาไม่หมดเพราะว่าเราไม่มั่นใจขอให้มั่นใจพี่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมั่นใจนะคะใน The iCon ของเรามั่นใจใน Big Boss มั่นใจในบอสของเรามั่นใจในโค้ชของเรามั่นใจในแม่ทัพแม่ทีมและสุดท้ายให้มั่นใจในตัวเราเองว่าเราทำได้ค่ะจากใจของคนเกษียณนะคะขอบคุณมากค่ะขอคืนไมค์ให้กับ MC นะคะ
โอ้โหเป็น